ตอนนี้เรา มาถึงหมู่บ้าน มิดดุยนะ มีดู มิดดุยกาเซีย
来来来，这个牦牛肉串，小帅哥，
นี่
拿起的来喽！
มีหมานะ
这个牦牛肉串好吃的很啊！
นี่
ไปแล้วไปแล้วตามเลยตามเลยตามเลยกัดเลยกัดเลย
ไอ้วิ ไปแล้วเหรอวะตังไม่มีเลย
这个牦牛肉串嘛，
สมเมอร์เหนียวอ่ะ
牦牛肉，
เหมือเหนียวอ่ะ ตัวเสา
呃，一个五块钱，大的五块钱，小的两块钱。
一个五块钱。
嗯嗯。买一个嘛，哎，小帅哥，买一个嘛，喝酥油茶的话有哦。
เข้าบ้านไปแล้ว
อันนี้เป็นหมู่บ้าน ก่อนเข้าไปทานน้ำแข็งนะครับ ไม่ทราบเรากินข้าวเที่ยงที่นี่หรือเปล่า เป็นไงบ้างมีอะไรบ้างในนี้
นี้ทางจะขึ้นเขาเราต้องเดิน
นี่ครับจามารี มาแล้วครับ นี่คือตัวจามารีครับ